เออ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 
เท่าไหร่
เต็มอยู่ล่ะ ฮะ
เออลงแล้วลงแล้ว
นับดูบัดนี้
นับ
เอามาเต็มรถ ทั้งพี่ก็ได้ทั้งหลังพี่
ห้องห้องกลางเลยมามา
ทั้งหลังก็ได้หลังก็ได้
เออเออเดี๋ยวสิเตรียมแนวกินมาให้กินน้ำเออ
อุโบสถที่สามวัดสันตฤดู ที่วัดศรีสะอาด ลงมาเท่าไหร่บ่มันมาบ่มันอยู่วัดเด้ <laughs> ลงมานี่นะมื้อนี้
นับมาวัด
เจ้าตามบัญชีกลางปีเด้
นับมาวัดติ
เออนับเอาวัดบ่ได้ดิ
นับตามบัญชีกลางปีติ
หกสีหกสี ผู้เถียนผู้เถียน มาเท่าไหร่ล่ะ มาหลายขั้นบ่ ขั้นขั้นแรกเท่าไหร่ขั้นแรก ขั้นแรกเท่าไหร่ขั้นที่สองเท่าไหร่ก็บอกคนเด้อ
นับแต่เจ้าของมาเลยติ เดี๋ยว โอ้โหมาขั้นสองโอ้โหนับสอง
โอ้หินหอมมันไปพุ่นหินหอม พี่พี่พี่
อาจารย์สกุล
ล้างก็ได้
มาเมษาจัง
สอง
ใกล้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยว สิบไปหมอนึงแล้ว ติดเอาติดทหารเด้ มันจะไปวันที่หนึ่งนี่กันยานี่
ๆอย่างละพันหนึ่งบ่
ติดทหารสองไล่ไปเนี่ย
ยังผู้
เอาบทจะเขาเลือกเลือกติดเต่าติดสองไล่เลย
จำนะ
จับเลยจับ
ไปจับกระติดแล้ว
จับกระติด
บ่ บ่ได้เบียดดีจ้ะ
ของมีเลย
บ่มีเบียดดีพาก็ได้
มีวิธีเอ็ดอยู่คุยกับเขา
เออก็บ่แม่นอยู่ไป
เนี่ยไปคุยกับเขา
ต้องคุยกับเขาก่อนก่อนมือสิไปเด้ถ้าฮอดไปมือคัดแล้วเขาจับเอารถแล้วเขาให้จับอย่างเดียว สิเฮ็ดหยังต้องเฮ็ดก่อนมือนั้น
จับเลย
ไปเขาเฮ็ดร่วมคืนบ่ฮอดก็ได้ร่วมยังก็ได้
ไปแจ้งเขาอะนะ
แจ้งเขาก่อนก่อนมือสิไปคัดเลือก
เออแม่น
ต้องไปติดต่อเขาไว้
อ่า
บ่แม่นว่าอันฮอดมือสิคัดเลือกแล้วจะไปบอกเขานั่นไว้แล้ว ได้อยู่ทุกอย่าง
หมอหนึ่งอ้วนหมอหนึ่งอ้วนเขาบ่เอา
อาตมามาจากติด
วัดทุ่งสว่างห้า ป่าดอนมวยสิบเอ็ด ศรีสะอาดสี่ วัดป่าท่าสะอาดเจ็ด วัดป่าโคกศรีสี่ วัดหนองไผ่ห้าเนาะ วัดศรีชมพูสิบเอ็ด ธรรมิการามหก สุวรรณพารารามห้า วัดป่าคำเจริญห้า วัดป่าบันทงสิบสาม วัดป่าโนนสาดเจ็ด วัดศรีกมลวาสหก วัดวังตาดทองหนึ่ง สิริพันธวงศ์หก รังสีเจริญธรรมสอง ป่าแก้วมงคลสาม วัดป่าศรีทองอินสอง วัดป่าบันทอนสอง วัด สามัคคีพัฒนาสี่ วิเวกธรรมหนึ่ง หนองนกเขียนหก เมตตาสิริธรรมสาม หวยบ่อห้า วังเทวาสอง วัดป่าโคกดอนมวยสอง มีวัดใดบ่มีซื้อมีบ่ครับ
บอกแล้วลงแล้ว
มีมีมีวัดใดตกหล่นปั๊บที่บ่มีซื้อโดยจำนวน
ลงล่วงหน้าแล้ว
ร้อยยี่สิบแปด
ตกลงซ้ำนี่เนาะ ร้อยยี่สิบแปด
เอาอยู่หันเด้
ฮะ
อยู่หันเด้อยู่บ่มีบ่
อยู่ข้างหลัง
ในหนังสือเด้
อยู่ข้างหลังนี่
เอาอยู่ในหนังสือเด้
ครับมีฮอตลอยครับ
อัฏฐวี
อ๋อในหนังสือเพิ่นน่ะนะ
เอา มีมีมีเป็นรอยด้วยเหรอ
วีสติวีสตุตระวิคุสตัง
สตุตสตัด
มีตัว อัฏฐวี
มีอยู่
ฮะ
มีผู้ใด
มีแล้วเว้ยเนาะ
หนังสือเพิ่นก็มี
วีสตุต
หนังสือเล่มน้อย
สตุตระวิคุสตัง
หนังสือตัวเฮาเฮ็ดนะอยู่ข้างหลัง ปฏิทินโอนข้างหลังบัญชีน่ะ
พ่อ พ่อจำรักมันได้อยู่ถ้าว่าซ้ำนี้
เล่มน้อยน้อยนี่
ต้องมีสตังค์นี่
มีสตังค์
ต้องมีสตังค์
มีสตังค์บ่ฮอดร้อย
อร่อย
เพราะว่ามันขาด
ต้องมีสตังค์
เก้าสิบเก้าจังซี่นะมันขาดไปก็บ่ฮอดร้อยอะนะเก้าสิบเก้าสตังค์ขาดสตังค์นึงบ่ฮอดร้อย
อุโบสถที่สาม ปักปักขาด
มันมาเลย โอ้ ผมยังไม่ต้องผมนำหมด
ห่วยหมดทุกนะ
โอ้ยอาจารย์ ที่ในหนังสือนี่สัตว์ สัตว์
ต้องอัฏฐะตัว
สุตระ
อัฏฐวีส วีส
สัตว์สุด
ตุตระ
ร้อยยี่สิบแปดบ่
ผม
ยี่สิบแปด
เป็นอัฏฐวีสุตระหรืออัฏฐวีสัตระนะ
วี วีสตุตัวเนาะเพราะว่าวีสติเด้มันต้องมีวีสะนะต้องกันตุตัวตุตินี่เป็นตุตวีสตุตระวิ
สตัง
สตังตัว
ทวีสะ
ภิกขุภิกขุสตังสนิปติตังนะเพราะมันสติ
สองสองอันที่ผมคือกันนะไม่ได้ถาม
นั่นเด้
อันนั้นละ
ของอาจารย์พระพิมาอัฏฐวีสุตระภิกขุสตัง
ต่อนำ
อันนี้
ทยุต
อัฏฐวี
สตุ
ยุตระก็ ก็เลย
มันต้องวีสะ
อัฏฐวีสะ
มันต้องวีวีสะ
วีสะอัฏฐวีสะตะสุตระ
เอา
อัฏฐวีสุตระก็ได้อยู่
มามามาได้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวมาแต่ไหน โอ้อันนี้ดิเอายามา ยามาโอ้ยยามาดิเข้าไปเข้าไปเข้าไป อีกได้ยืนนี่นี่นี่มานี่รถเดี๋ยวมา มานี่ได้สองนี่มา พี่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  อ่ามาเลยมาเลยมาเลยมนมนมน
ฟังทั้งหมดก็เต็มแล้วบ่
เออมามามานี่นี่นี่ได้เยอะนี่พูดเฮียนยับเอามูเนี่ย เออ เอามาเลยมาเลยเออนั่นละแสดงว่า
ไปไป ไป
นั่น
สัมพุทโธ ภะคะวา บุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเท มิ สวาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ ปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
อืมเอาเอานะ ได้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 
ร้อยยี่สิบแปด อัฏฐวีสุตระภิกขุตังใส่ได้สองตัว ร้อยสามแปดครับ ไม่ได้ใส่
อุปกิจจังกาตบังโหติตัณหาหปัจจรัญจตถาปริอุจจลนันจะอาสนะปัญญาปรัญจปานิยปริโภจนีอุปัฏฐาปรัญจะชันดาระหานังภิกขุนังชันดาหรนันจะเตสัญเยวะอากาตุโปสถานังปาริสุทธิยาติอาหารนันจะอุตุภานันจะภิกขุงกโนนาจะภิกขุนีนโมวาโดจาติ ตถาปุริเนสุจตุสุกิเจสุปฏิปกิจังอิดานิสุริยาโลกสาหิตายานาทีปราณิตินิภิกขุนังวัตังจานันเตหิภิกขุนิกตานิปรินิพุตานิหนติชันดาหรณปาริสุทธิอหารวานิปนาอิมิสังสีมายังหัตปาสังวิจหิตวานิสินนังภิกขุนังอภทาวโตนัตถิ อุตุภานังนามะเอตกังอันติกันตังเอตกังอวาสิทันติเอวังอุตุอาจิคนังอุตุนิทาปนาสาสเนเหมันตากิมหะวัสสานานังวะเสนตินิหนติอะยังวัสสาโนตุอัสมินจะอุตุมหิสัตตะจะอุโปสถาเอกาจะปวารณาอิมินาปักเขนะเอโกอุโปสโทสัมปัตโต เวโปสถาติกังตาจัตตารโรจะอุโปสถาเอกาจะปวารณาอวติภาอิติเอวังสเปหิอายสมันเตหิอุตุภานังภาเรตบัง
เอวัง
ภิกขุงกโนนานามาอิมัสมิงอุโปสถังเกอุโปสถัทายะสันนิปติตาภิกขุเอตกาติภิกขุนังกโนนาอิมัสมิงปนาอุโปสถังเก อัฏฐสุตระภิกขุสตังสันนิปติตา อัฏฐปีสุตระภิกขุสตังสันนิปติตังโหติอิติสัพเพหิอายมันเตหิภิกขุงกโนนาปิภาเรตปา
เอวัง
ภิกขุนีนโมวาโดปนาอิตานิตาสังนัตถิตายานันทิติสกรโนกาสานังอุปกิจานังจตตานิกรโนกาสานังอุปกิจานังปกติยาปรินิพพุตัตตาเอวันตังนววิทังอุปกิจังปรินิพพุตังโหตินิพพุเตจะอุปกิเจสเจโสนิวาโสจตุรสีปันโนรัสสีสามกีนมัญญตโร ยาทาจะอุโปสโทจตุดาโส ยาวติกาจะภิกขุกรรมปตาสังอุโปสถารหาจตารโรอัตตาปารายิกังอนัปนาสังเทนวะอนุหิตาเตจะโคหตปาสังอวิจหิตวาเอกาสีมายังตาเตสัญจวิกลาโภชนานิวาเสนาวัตุสัพพากปฏิโยจนิวิจันติเตสัญจหตปาเสหตปาสโตบาหิกรณวาเสนาวเจตโบโกจิวัจจนิยปุปโลเจนัตถิเอวันตังอุโปสถกัมมังอิเมหิจตุหิลักขเนหิสังยาหิตังปตะกลังนามาโหติตาตุยุรูปังอุโปสถกัมมัสสะปตะกลตังวิดิตวาอิดานิกริยมาโนอุโปสโทสังเทนะอนุมาเนตัพโพ
โยมบอกคุยกันข้างนอกโยมคุยกันเด้อ นี่ ไปศาลาซุ่มคุยอยู่หั่นน่ะ หนีอย่างหัน
บ่ได้ยินเลย เสียงเสียงทางนอกเสียงทางใน
อ่าเลยเลย
นะโม
คุยเสย
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนวาตุเมภันเตสังโฆ อัจจุโปสโทจตุดาโส ยะติสังฆสะปตะกัลลังสังโฆอุโบสถังกะเรยะปาติโมกขังอุดิเสยะ กิงสังฆสะปุปกิจังปาริสุทธิงไอสมันโตอาโรเจตาปาติโมกขังอุดิสิสามิตังสเบวะสันตาสาดุกังสุโนมะมนสิกโรมะยสัตติยาอาปติโสอาวิกาเรยะอสันติยาอาปติยาตุนหีภมิตบังตุนหีภาเวนะโคปนาอิสมันเตปริสุทธาติเวริสามิ ยะถาโคปนาปเจกาพุทธสะเวยกรณังโหติเอวะเมวะเกวะรูปายะปริสายะยาวะตติยังมุสาวิตังโหติโยปนาภิกุยาวะตติยังมุสาวิยะมเนสรมโนสันติงอปติงนวิกริยะสัมปจานมุสาวาทาโหติสัมปจานมุสาวาโทโคปนาอิสมันโตอันตรายโกธัมมโกโตภะคะวตาตัสมาสรมานินาภิกุณาอาปนินาสุทธาเปเขนาสันติอปติอาวิกตปาอวิกตานิสาภาสุโหติตัตริเมจัตตารโรปารายิโนอุจารังวา ปัสสาวะวาคริสามีสิกขากรณียานะอาริเกอังกิลาโนอุจารังวาปัสสาวังวาเคลังวาคริสามีสิกขากรณียานะอุดเกอังกิลาโนอุจารังวาปัสสาวังวาเคลังวาคริสามีสิกขากรณียาตะโยปกินโนกาอุดิกาโกไอสมันโตเสกิยาธัมมาตัทธาอิสมันเตปุชามิกจิตาปริสุทธาดุติยมปิปุชามิกจิตาปริสุทธาตติยมปิปุชามิกจิตาปริสุทธาปริสุทเทธาอิสมันโตตัสมาตุนหีเอวะเมตังธารยามิ อิเมโคปนาอิสมันโตสัตตาธิกรณสมถะธัมมาเตสังอากัจฉันติ อุปันนุปนานังอธิกรณมานังสมถายะอุปาสมายะสมุขังวิโยดาตโป สติวิริโยดาตโปอมุลหะวิริโยดาตโป ปฏิญญาตกรณองเยปิยสิกาตัสสปาปิยสิกาติโนวัฏฐารโกติอุริกาโค อาสมันโตสตาติกรณสมถะธรรมาตัทธาสมันเตปุชามิกจิตาปริสุทธาดุติยปิปุชามิกจิตาปริสุทธาตติยปิปุชามิกจิตาปริสุทธาปริสุทเทคายสมันโตตัสมาตุนทีเอวะเมตังธารยามิ อุดิคังโคอาสมันโตนิดานังวิคาจตารโรปาราชิกาธรรมาวิคาเทราสาสังฆาทิเสสาธรรมาอุดิคาเวนิยตาธรรมาอุดิคาติสานิสยาปาจิตยาธรรมาอุดิคาเวโนติปาจิตยาธรรมาอุดิคาจตารโรปาจิเดสยาธรรมาอุดิคาเสกยาธรรมาอุดิคาสตาธิกรณสมถะธรรมาเอตกังตสะภะคะวะโตสุตตากตังสุตตปริยาปนังอันวัฏฐมาสังอุเดสังอากจติตัทธะสเบเหวะสมังเอหิสมโมนมาเนหิอวิบะนมาเนหิสิกขิตบันติ
สา อ่ะบ่ประกาศบ่
การหยังล่ะ
อ่ะในอำเภอบ่ประกาศ บ่มีขอราชการนี่บ่ อืมบ่มีครับ
อัญญังบุต สรณังวรังเอ เตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัมมดา นาทิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอ เตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัมมดา นาทิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอ เตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัมมดา เตนะภะคะวตาชานะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะ โอวาดาปาติโมขังติหิกาทาหิ ตาปุติติคา นิบานังปรมังวะดันติบุทธานาหิปัมบาชิโตปารุปคาติ สามโนโหติปารังวิหินหยันโต สัพพะปาปัสสะการณะ กุศลสุปสัมปดาสาจิตตาปริโยดาปนะ เอตังบุทธานาสาสนัง อานุปวาโดอนุปคาโต ปาติโมเคจะสังวโร มาตัญญุตาจาภัตตสมิงปันตัญจสยนาสนัง อิจิตเตจะอาโยโก เอตังบุทธานาสาสนันติ เตนะภะคะวะตาชานะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะ สัมปันนาสีลาภิกขเววิหาราธาสัมปันนาปาติโมกขา ปาติโมกขาสังวาราสังวุตาวิหาราธา โกจาราสัมปันนา อนุมัตเตสุวาเจสุภยาดัสสาวิสมาดายาสิก สิกขาปเดสุติ ตัสมาติหัมเมหิสิกขิตตบังสัมปาติโมคา ปาติโมคาสังวาราสังวุตาวิหาริสามาอาจาราโกจาราสัมปันนา อนุมัตเตสุวัจเจสุภยาดัสสาวิสมาดายาสิกขิสามาสิกขาปเดสุติ เอ วันมิโนสิกขิตปัง ปรังกัมมา กาเมตารุณพระมนา นาปหายามุนิกาเมเนกตมุปปัจจติ กายราเจกยราเทนังนันทเมนังปะระเม เสติโลหิปริมาโช ปิโยอาคิระเตระชัง อากาตังดุกตังเสโยปัสสะตปฏิดุกตัง กาตัญจะสุขตังเสโยยังกัตตวานานุสัพปติ กุโสยธานุกาหิโต อัฏฐเมวานุกันตติ สามัญญานุปรามัตตังนิรยายุปกัสสติ ยังกินจิสิลังกัมมังสังเกตัญจยปตัง สังกัสสะรังพระมจริยังนาตังโหติ มหาปลันติ